ถ้าผู้ผลิตลดจำนวนลงนะอย่างในข้อที่5เนี่ยนะครับ ในข้อที่1นะข้อที่5วงเล็บอันวงกลมอันที่1เนี่ยนะครับผู้ผลิตลดจำนวนลงนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากกว่านะครับเพราะว่า เมื่อผู้ผลิต
ไม่มีอาหารบริโภค
ถูกต้องเก่งมากนะเพราะว่าอะไรครับผู้ผลิตมันลดจำนวนลงผู้บริโภคมันนั่นไหมฮะอาหารมันนั่นไหมฮะ
ไม่มีอาหาร
น้อยลงนั่นเองนะ
ไม่มีอาหาร
ผู้ผลิตเรียนเขียนไปผู้ผลิตลดจำนวนลง สิ่งมีชีวิตก็จะขาดอาหารเขียนไปทีครับ สิ่งมีชีวิตก็จะขาดอาหาร
ไม่มีอาหารบริโภค
สิ่งมีชีวิตก็จะขาดอาหารและก็ทำไมครับเรียนเมื่อขาดอาหารก็จะ อดตายนั่นเองนะอดตาย ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
ตายแล้วก็จะสูญพันธุ์ พัน
ครับเรียบร้อยนะหนมผิงเสร็จยังต่อไป มาดูติ๊กเครื่องหมายถูกวงกลมที่สอง ผู้บริโภคมีจำนวนเพิ่มขึ้น ทำให้สิ่งมีชีวิตเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากกว่าเพราะว่า อะไรครับ เพราะว่า ใครตอบได้เพราะว่า อะไร เพราะว่า เมื่อผู้ โทษทีเพราะว่า เมื่อผู้บริโภคหรือนักล่าเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อผู้บริโภคหรือนักล่าเพิ่มขึ้น สิ่งมีชีวิตจะถูกล่าและกินเป็นอาหารหมด นะ สิ่งมีชีวิตจะถูกล่า และโดนกินเป็นอาหารหมด ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตนั้นทำไมครับนักเรียน สูญพันธุ์นะอย่างไดโนเสาร์เห็นไหมยุคไดโนเสาร์เนี่ยนะไปธรรมชาติมั่งกินกันเองมั่งนะ ก็สูญพันธุ์ไปนะครับ ตีห้องคุณอ๊อฟ นะ เขียนไปยังครับเมื่อผู้บริโภคหรือนักล่าจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับเขียนไปนะวงกลมที่สอง สิ่งมีชีวิตจะถูกล่าและโดนกินเป็นอาหารจนหมด ทำให้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ นะครับทำให้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ต่อไปครับนักเรียนดู ในหน้าที่24เสร็จแล้วดูหน้า24หน้า24เดี๋ยวถามทีละคนนะครับหน้า24เน้นเสร็จยังหน้า24ต่อไปดูหน้า24นะครับ ทุกคนเปิดไปหน้า24นะเปิดไปยัง เขาให้เราพิจารณาโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิต โดยบอกแหล่งที่อยู่อาศัย นะครับ พร้อมอธิบายการปรับตัวให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัย นะ อ้าว ครูยกตัวอย่างให้นะครับอย่างต้นตะบองเพชรนะอย่างนี้นะอย่างแรกนะ แล้วอันอื่นนักเรียนทำนั่นเองเลยนะครับ ต้นตะบองเพชรนะครับแหล่งที่อยู่อาศัยของมันคือ แหล่งที่อยู่อาศัยคืออะไรครับ ทะเลทรายนะพื้นที่แห้งแล้งนะตัวอย่างการตอบนะครับ โครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิต ที่เหมาะสมนะครับกับแหล่งที่อยู่อาศัยนะเราก็ตอบไป มีใบหรือลักษณะที่มีหนามเป็นการลด การคายน้ำอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เสร็จแล้วนะข้อที่1เสร็จแล้วนะครับนะข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6เดี๋ยวขอต่อตัวแทนตอบนะ ข้อละ1คนนะข้อละ1คน อ้าวเชิญนักเรียนทำครับ อันที่สองเนี่ยเป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกง
ฉันบอกว่า
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
ข้าวหม้อแกงลิงนะ
ไม่อยากบอกเลยวินไหนก็เรื่องนี้รู้เนี่ยปิดไหมก็ปิดไหม
เดี๋ยว อันที่สองอีกอันแล้วกัน
ไอ้เนี่ย
ปิดไมค์ครับ
นั่นไงนั่นไง
อันที่สองเป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะ พื้นที่นะแหล่งที่อยู่อาศัยมันเนี่ยเป็นพื้นที่นะ หรือดินที่ขาดแร่ธาตุนะครับโครงสร้างลักษณะของมันเนี่ยนะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะ ที่เหมาะสมนะและแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเนี่ยนะ ใบเปลี่ยนเป็นกับดักนะสำหรับจับแมลงนะ ซึ่งดูดซึมนะครับแร่ธาตุเป็นอาหาร นะครูยกตัวอย่างให้สองข้อนะครับที่เหลือเรียนทำเองนะเดี๋ยวเราครูให้เวลา4ข้อเนี่ยครูจะให้เวลานักเรียน5นาทีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอีก5นาทีเราเจอกันนะ เวลานักเรียนเขียนตอบนะให้นักเรียนใช้คำศัพท์ที่สุภาพนะฮะคำศัพท์ที่สุภาพ
ครูสั่งหน้า28หน้าเดียวไม่ใช่เหรอ ครูวินัย
ใช่ครูอาทิตย์ที่แล้วว่าครู
ครูสั่งแค่หน้าเดียวนะครู
ฮะ
หนูจำได้เป๊ะเลย
ครูสั่งหน้า28หน้าเดียวไม่ใช่เหรอครู
28 แล้ว28 เสร็จหรือยัง
ใช่ใช่ เสร็จแล้ว
28 เสร็จแล้ว
อันนี้เฉลยไงเฉลยตั้งแต่หน้า23ไง
ครูแล้วครูก็
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
23 อันนี้เฉลยไล่เฉลยตั้งแต่หน้า 23 24 25จนถึงหน้า28ไงเด็กๆ
ครูบอกว่าให้ทำหน้า 28 เป็นการบ้านอ่ะ อ้าวครู 28ยังไม่ได้ทำเลย
ครูบอกแค่หน้า 28 อย่างเดียว
ไม่การบ้านก็ถึงหน้า28ถูกแล้วแต่ว่าตอนนี้คุณครูเฉลยให้ไง
อ๋อ
เข้าใจไหมเฉลยแบบฝึกหัดหน้า
เข้าใจ
23จนถึง28ให้ นะ
เอาครูตุ๊กกี้เอาใหม่สิหนูกำลังดูอยู่เลย
นักเรียนเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจป่ะ
เข้าใจครูเปิด ต้นกระบองเพชรตะกี้ให้ดูหน่อย
ปิดไมค์ครับปิดไมค์นะ
ไม่เข้าใจเลยจริง
ทำตามกติกาครับ
ครูเปิดก่อน
ทำตามกติกา เหลืออีก20 นาทีนะเดี๋ยวครูจะเฉลยให้อีกหนึ่งหน้านะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย นะเดี๋ยวพอเปิดภาคส่วนที่เหลือนักเรียนถ่ายรูปส่งครูที่คลาสรูมนะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้นไว้ว่าแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะ หน้าที่25 26 27 28สมมุตินะนักเรียนก็ถ่ายรูปแล้วส่งไปที่คลาสรูมนะครับ พอคลาสรูมห้องเราเข้าหมดเลยใช่ไหม ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ยังไม่ได้ดึง ยังไม่ครบเอาที่ครบนะ ส่วนช่องทางการส่งงานนะส่งที่คลาสรูมนะตามที่ครูประจำชั้นแจ้งนะ
คุณครูวินัยเลื่อนเลย เสร็จแล้วเลื่อนเลย
เรื่องทำเองอันนี้ทำเองสองข้อนั้นทำเองแล้ว อันนี้ครูยุบลงนะครับ นักเรียนดูในข้อที่3ข้อที่3เนี่ยมันเป็นต้นอะไรครับนักเรียน ไอ้ข้อที่3ก็ให้โจทย์มาเป็นอะไรเป็นเป็ด
เป็ด
นะเป็ด แหล่งที่อยู่อาศัยของเป็ดอยู่ที่ไหนครับนักเรียนบนฟ้าหรือบนที่ไหน
บนบกน้ำ
นักเรียนก็เขียนไปนะแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเนี่ย บริเวณบนบกและ ในน้ำนะครับ แล้วโครงสร้างของเป็ดนะครับนักเรียน โครงสร้างของเป็ดเป็นยังไง โครงสร้างของเป็ดก็คือมีลักษณะเป็นไงครับ นักเรียนก็เขียนไปลักษณะของมันนะ มีเท้าเป็นไงฮะเท้าที่เห็นไหมฮะ แบใช่ไหมฮะ แบมีลักษณะเป็นพังผืดเพื่อช่วยให้มันแม้ เคลื่อนไหวในน้ำได้ดีนั่นเองนะนี่คือลักษณะของเป็ดนะครับ ต่อไปยีราฟยีราฟอาศัยอยู่ที่
ครูวินัยขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
แอฟริกา
ทุ่งหญ้าสะวันนานะหรือตามในป่านั่นเองที่มีหญ้าเยอะๆนะครับก็คือในป่านะหรือถ้าตามบ้านเราไม่มีส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเขาเรียกว่าทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ สะวันนาโครงสร้างลักษณะของยีราฟเป็นอย่างไรลักษณะเด่นของมันนักเรียนตอบคุณครูหน่อยสิ
คอยาว
มีคอยาวเพื่อไว้อะไรมีประโยชน์ทำไม
กินอาหาร
ถูกต้องยื่นหัวไปกินอาหารอาหารของมันคือ
กินแบบ
ใบไม้หรือใบพืชนั่นเองนะการที่มันมีคอยาวเพื่อมันยืดไปกินใบพืชที่อยู่สูงๆได้นั่นเอง
เออ กล้วย ใบพืช
นักเรียนก็เขียนไปอันนั้นคือลักษณะโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตครับ
ครูเหมือนไดโนเสาร์คอยาวอ่ะที่มันไปกินพืชเหมือนกันนะครู
ใช่ นะเพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยพูดง่ายๆ
โอ้โหพระเจ้าเก่งจัง
ธรรมชาติเนี่ยสร้างให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยนะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยลักษณะเด่นของสัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ ตามโครงสร้างและลักษณะนะเพื่อให้มันเหมาะสมกับที่อยู่อาศัยของสภาพแวดล้อมและในการดำรงชีวิตของมันนะ ต่อไปครับ ปลาเนี่ยคงไม่ต้องบอกนะว่าอาศัยอยู่ที่ไหน ปลาอาศัยอยู่ที่บิ๊กซี
ในน้ำ
ไม่ใช่
อยู่ในน้ำ
อันนั้นคนละปลานะปลาอาศัยอยู่ใน
น้ำ
น้ำปลามันมีอะไรโครงสร้างพิเศษมัน นักวิทยาศาสตร์น้อยช่วยตอบคุณครูหน่อยสิ
ว่ายน้ำ
มันจะว่ายน้ำได้ไงลักษณะโครงสร้างพิเศษมันมีอะไร
ว่ายน้ำ
มันมีแขนมีขาไหม
มีครีบ
ว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว
ปลามีอะไรโครงสร้างมันมีครีบนะมีครีบปลาที่ไหนบ้างอะนะครีบ
ครีบ
มันมีไว้เพื่อเมื่อมีครีบแล้วมันต้องมีไว้เพื่อ
ว่ายน้ำ
ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่าลักษณะโครงสร้างหรือลักษณะที่เหมาะสมของมัน ในการอาศัยอยู่ในที่อยู่อาศัยของมันนะเขียนไป ปลาก็มีครีบ
ผีเสื้อโลก
นะครับมีครีบเพื่อเอาไว้ เคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวนะครับในน้ำ นะเหลืออีก10 นาทีนะครับเดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ หน้า24หน้า25 26 27 28เนี่ยนักเรียนต้องทำส่งครูนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้อีกหนึ่งหน้า หน้า25 นะเฉลยให้15หน้า25นะครับ แล้วเราก็เข้ามาเจอครูใหม่นะ ในวันจันทร์หรือวันอังคารนะ
วันจันทร์
เพราะช่วงนี้ต้องดูสถานการณ์นะครับนักเรียน บางครั้งคุณครูไม่เจอพวกเรา แบบ เห็นหน้าหรือเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยนะมันก็อาจจะสะดุดนิดๆหน่อยๆนะเพราะฉะนั้น ครูวินัยก็ต้องขออภัยพวกเราตรงนี้ด้วยนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ชัดเจนนะก็อาจจะใช้เป็นพวก powerpoint กับชีตงานเป็นหลักนะสำหรับในหน่วยเราเนี่ยนะครับนักเรียน
ครูจะไป หมีขั้วโลก
ก็อยู่ในเรื่องของ แหล่งที่อยู่อาศัยและการถ่ายทอดพลังงานนะเป็นหลัก
เออ
นะครับส่วนหน่วยต่อไปเราก็จะเรียนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ของคนและสัตว์นะ ต่อไปมาดูสัตว์ชนิดสุดท้ายนะครับนักเรียน หมีขั้วโลก อันนี้ขยายความพวกเรานิดนึงคำว่าขั้วโลกเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองขั้วโลก นะเขาเรียกว่าขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ นะฮะ ลักษณะของขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ โดยพื้นที่ทางกายภาพ นะเขาเรียกว่ามันโดนแสงจากดวงอาทิตย์น้อยที่สุดอันนี้คือเหตุผลของมันนะ ก็ทำให้ขั้วโลกทั้งสองขั้วโลกเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเป็น น้ำแข็งนะเป็นน้ำแข็งเพราะฉะนั้นขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ มันก็จะมีอากาศที่หนาวเย็น นะหนาวเย็น เพราะว่ามันโดนแสงน้อยที่สุดนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาน้ำแข็งหิมะอย่างเงี้ยตกตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นหมีขั้วโลกเหนือเนี่ยนะ แหล่งที่อยู่อาศัยนะครับมันก็อยู่ที่ขั้วโลกเหนือและใต้นะ เพราะฉะนั้น เรามาดูในช่องต่อไป โครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับสิ่งที่อยู่ของมัน หมีขั้วโลกเหนือมันต้องมีอะไรครับนักเรียน เอาไว้สู้กับอากาศหนาว ติ๊กตอก
มีขน
มีขนนี่ใช่ไหม
หนา
มีขนหนา ช่วยในการป้องกันความ หนาวเย็นนะ และทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นโอเคเก่งมากโอ้โหตบมือหน่อยดิ ตรงนี้ต้องช่วยคุณครูด้วยนะ สรุปนะ โครงสร้าง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมนะที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลกเหนือก็คือ มีขนหนานะมีขนหนา ช่วยให้หมีขั้วโลกทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ โอเคต่อไป เอิญเอ๋ยทันไหม เอ๋ยทันเปล่า ถูกไหม
ต่อไปหน้า25
เอิญเอ๋ยถูกไหม
ถูกค่ะ
ค่ะ
ถูกนะ
ค่ะ
แอบหนีไปเที่ยวไหนแล้วเนี่ย
เอยไปเข้าห้องน้ำอะครู
โอเค ต่อไป
ต่อไปหน้า 25
มาดูในหน้าที่25หน้า25เอาให้ทันนะ
เธอ เท เธอ
ติดไหมครับ เดี๋ยวครูจะบอกแนวกระทำก่อนนะครับหน้าที่25เต้นเสร็จยัง เต้นกลับมายัง เต้นยังอยู่เปล่า
หนูไปไหนอะครูหนูก็อยู่เนี่ย
เด้ออ้าวนึกว่าแอบหนีไปเที่ยวแล้วอ่ะดูหน้า25จะยกตัวอย่างให้นะครับ หนึ่ง ระบุ ว่าความสำคัญระหว่างสิ่งมีชีวิต ใด กับสิ่งมีชีวิตใด และเป็นความสัมพันธ์ในด้านใด ตอบได้มากกว่า1ข้อ นะครับ จากที่เราเรียนมาเนี่ยเราเคย เรียนมาแล้วนะในชั้นป .4 เนี่ยนะในวิชาวิทยาศาสตร์นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต นะครับ เขาถามออกมา ในข้อที่1ความสัมพันธ์ระหว่างอันนี้ตัวอะไร
กระกระรอก
กระรอก กระรอกนะคุณครูบอกแล้วว่าต้นไม้ต่างๆเนี่ย จัดว่าเป็นพืชนะครับแต่พืชที่เราเห็นก็คือต้นไม้แต่เขาไม่ได้บอกชนิดของต้นไม้นะเพราะฉะนั้นเราก็จัดว่าต้นไม้เป็น
พูดเร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
พืชนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง กระรอกกับอะไรครับเนี่ย พืชนะพืชนั่นเอง วงเล็บโองต้นไม้ นะ เป็นความสัมพันธ์ด้านไหนครับ อย่างแรกเลยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะ อย่างที่สองเป็นแหล่ง สืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนอย่างที่สามเป็นแหล่ง แบ่งหลบภัยจากสัตว์อื่นๆนั่นเองหรือผู้บริโภค กระรอกเป็นอาหารนั่นเองนะเพราะว่าทุกชีวิตก็ต้องการอะไรครับนักเรียนต้องการความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของแต่ละชนิด ของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้เพราะฉะนั้นบนโลกนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตก็ทำไมนักเรียน ก็ต้องมีแหล่งที่อยู่อาศัยมีแหล่งหลบภัยเพื่อให้ ดำรงชีวิตของมันได้ยาวนานที่สุดนั่นเอง ทีนี้เหลืออีก3ข้อนะครับ3ข้อให้เวลา3นาทีเพราะมันง่ายเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน
โอ้ย
เฉลย
ครูข้อสี่มันคืออะไรอ่ะ
เฉลยเดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน เฉลยพร้อมกันจะได้เดี๋ยว จะได้ขึ้นหน่วยใหม่ด้วยนะ ต่อไปเฉลยในข้อที่2นักเรียนดูนะครับ อันนี้เราเรียนมาตั้งแต่ป .4 ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือลักษณะของสิ่งชีวิตที่แตกต่างกันนะเพราะอย่างที่ครูบอกการ สร้างหรือ ลักษณะความสัมพันธ์ หรือ ความสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและแหล่งที่อยู่อาศัย นะ เรามาดูอันที่สองเป็นกวางกับพืชนั่นเองเขาเขียนว่าพืชนะพืชก็คือป่า
คือ
นะ อยู่ในป่านะความสัมพันธ์มันก็ทำไมฮะสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย ด้านแหล่งอาหารด้าน แหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนด้านแหล่งหลบภัย ไปข้อที่สามชัดเจนนะครับไปพร้อมกัน ความสัมพันธ์อันนี้คืออะไร ลิงกับพืชลิงมันชอบอยู่บนต้นมะพร้าวอยู่แล้วมันบริโภคอะไรเนี่ย กินมะพร้าวใช่ไหมกินมะพร้าวนะ ความสัมพันธ์
ครูหนูไม่ได้ตอบเหมือนครูอ่ะ
คือ อันไหม
หนูไม่ได้ตอบเหมือนครูอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาส่งทีหลังนะถ่ายแล้วส่งมา ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัยกับแหล่ง อาหาร ต่อไปข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ของหนอนผีเสื้อกับ พืชนะพืชเห็นไหมใบไม้ถ้าเรามองย้อนมาอีกทีเห็นไหม มองในเรื่องของโซ่อาหารก็จะ